สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน เสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้ Fear and Greed Index อยู่ที่ ห้าสิบห้า จากวันนี้ สี่สิบเก้า เช้านี้ Bitcoin ขึ้นมาเขียวขจีนะครับ เอ่อ เมื่อวานนี้สหรัฐอเมริกาดาวโจนส์ก็บวกขึ้นมา หกสิบ จุด ตลาดเริ่มกลับมาคึกคักนะครับ หลังจากที่แน่นอนเมื่อวานนี้ตัวเลข PCE Report ออกมาค่อนข้างดีนะ PCE Report เอ่อรอบนี้เนี่ยออกมา Core PCE นะครับ ออกมาที่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากรอบที่แล้ว สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ ปีต่อปีนะ ส่วนเดือนต่อเดือนเนี่ยบวกขึ้นมา ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเดือนต่อเดือน ศูนย์จุดสอง เป็นตัวเลขที่ตลาดคาดการไว้นะครับ ส่วน สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปีต่อปีเนี่ย ตลาดคาดการไว้ที่ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ดันออก สองจุดเก้า นะครับ โดยรวมถือว่า bullish พอที่จะทำให้ลุงเจริญยิ้มได้นะครับ ทีนี้ ในช่องเราส่วนใหญ่เราพูดถึง ซี พี ไอ นะครับ คนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยในตลาด Crypto แน่นอนมีหลายอย่างที่เป็นองค์ประกอบให้ตลาดขึ้นลงนะฮะแต่ว่าหัวใจหลักเลยเป็นเฟดนะครับ ซี พี ไอ เป็นตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภค ส่วน PCE เนี่ยหรือ Personal Consumption Expenditures เนี่ย มันเป็นตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคเหมือนกันนะครับ แต่มันใช้สมการในการคำนวณ อีกรูปแบบหนึ่งนะ มันเป็นการชี้วัดว่าคนในสหรัฐอเมริกาต่อครัวเรือนเนี่ย เขาใช้เงินเท่าไหร่กับอะไร พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปไหมนะครับ ยกตัวอย่าง มะนาวสมมติมะนาวมกราคมลูกละห้าบาท และกุมภาพันธ์มันขึ้นไปลูกละสิบบาทนะ นักลงทุนขออภัยชาวบ้านตามดำเนี่ย เราเห็นมะนาวขึ้นมาเท่าตัวเราไม่มีตังค์ซื้อเราอาจจะใช้มดแดงแทนนะครับ ความที่ไม่มีใครซื้อมะนาวในเดือนกุมภาพันธ์ ตัวเลข PCE ของมะนาวมันก็จะเหลือศูนย์ อันนี้ยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับส่วนตัวเลข ซี พี ไอ แน่นอนมะนาวขึ้นมาเท่าตัวมันก็ขึ้นมาเท่าตัวใน category ของมะนาว นะครับ PCE เนี่ยมันให้น้ำหนักกับ บาง category ด้วยนะยกตัวอย่าง healthcare การรักษาพยาบาล การศึกษาค่าเทอม tuition fee นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นตัวเลขที่อย่างที่หัวข้อเขาเขาเขียนนะครับ Fed's favorite inflation gauge นะเป็นตัวเลขที่ลุงเจริญโปรดปรานในการใช้ชี้วัด inflation ว่า ควรปรับขึ้นดอกเบี้ยหรือยังหรือควรปรับลดดอกเบี้ยได้แล้วนะครับ รอบนี้เนี่ย เอฟ โอ เอ็ม ซี กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมเหลืออีกสี่วันนะครับ เอฟ โอ เอ็ม ซี เรามี สามสิบเอ็ด มกรารอบต่อไป ยี่สิบ มีนาคมนะฮะ วันนี้ ประมาณ สี่สิบ หกเปอร์เซ็นต์ ตลาดคาดการณ์ว่าเดือนมีนาคมเนี่ย เฟดอาจจะปรับลดดอกเบี้ย นะครับ ถ้าไม่ปรับลดในเดือนมีนาคมอาจจะปรับพฤษภาคม พฤษภาเนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณครึ่งหนึ่งละ คาดการณ์ว่าเฟดน่าจะปรับลดดอกเบี้ย นะครับ ทั้งนี้ถ้าเฟดไม่ปรับลดมีนาหรือพฤษภาเนี่ย เรายังมี Bitcoin halving นะ Bitcoin halving คร่าวๆน่าจะประมาณ สิบสาม เมษายนนะครับขึ้นอยู่กับ ความเร็วในการขุดนะครับ ทีนี้ เฟดจะปรับหรือไม่ปรับลดเนี่ย เอฟ โอ เอ็ม ซี รอบ สามสิบเอ็ด มกราคมรอบนี้สำคัญนะครับ การแถลงของเฟดเนี่ยผมว่าขยับตลาดแน่นอนเพื่อนๆจับตาดูให้ดีนะครับ ส่วนในเรื่อง Bitcoin halving ปีนี้ จะเป็น Bitcoin halving ที่ไม่เหมือนรอบก่อนๆนะครับ Bitcoin halving เราทราบดีนะ Block Reward ลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ ต่อวันเนี่ย นักขุด Bitcoin ทั่วโลกขุด Bitcoin ได้ประมาณวันละ เก้าร้อย บี ที ซี นะหลัง Bitcoin halving จะเหลือประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บี ที ซี นะครับ เพราะนั้น supply demand นะครับ ความต้องการที่เท่าเดิมหรือมากขึ้น บวกกับ supply ที่น้อยลง แน่นอนที่ผ่านมาเราเห็นแล้ว Bitcoin เป็นขาขึ้นมาโดยตลอดทุกๆ halving นะครับ แต่ที่ผ่านมาเนี่ย การดัน Bitcoin การโปรโมท Bitcoin มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากนักลงทุนรายย่อย นายกบอกกับนายขอเรื่อง Bitcoin นายบอลทำ YouTube เรื่อง Bitcoin มีคนเข้าไปพูดกันบน Facebook บน Twitter บน Reddit เกี่ยวกับ Bitcoin แต่รอบนี้จะเป็นการโฆษณาการโปรโมทจากสถาบันการเงินนะครับ นักลงทุนที่ถนัดการลงทุนดั้งเดิม อาจจะรุ่น Baby Boomers เนี่ย ปกติเดิมทีเขาก็ไม่รู้จัก Bitcoin แต่ในอนาคตเขาจะได้ newsletter ได้อีเมลจาก BlackRock Fidelity Wisdom Tree อะไรต่อมีอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยเพื่อนๆมองข้ามไม่ได้นะครับ บางวันที่มีความแดงบนตลาด บางวันที่มีความ น่ากลัวความลังเลบนตลาดเนี่ยนะฮะ Bitcoin halving เป็นสิ่งสำคัญ Bitcoin อี ที เอฟ เป็นสิ่งสำคัญนะครับ การ pump and dump ที่จะเกิดจากสถาบันการเงินเกิดจาก เจ้าหรืออะไรต่อมีอะไรเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นระหว่างทางอยู่แล้วนะครับ แต่ Bitcoin เนี่ยผมเชื่อว่า หนึ่งแสนดอลลาร์สหรัฐเราต้องได้เห็น นะครับ ผมเคยพูดแล้วกับ Bitcoin เนี่ยผมโยโลนะขาหนึ่งอยู่บน บี เอ็ม เอ็กซ์ อีกขาหนึ่งอยู่บน บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ และถ้าการที่สถาบันการเงินเข้ามาโปรโมทบวกกับ supply ที่น้อยลง และความต้องการ การเข้าถึง Bitcoin ที่มากขึ้นเนี่ยถ้ามันไม่ทำให้ Bitcoin ขึ้น ผมก็ไม่รู้จะไงแล้วนะครับเพื่อนๆทางบ้านที่ตามข่าว Bitcoin halving ตามข่าวเฟด คิดยังไงคิดว่า Bitcoin halving รอบนี้จะพาเราไปมูลไหม คิดยังไงคอมเมนต์เข้ามา วันนี้ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม